โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยนะครับ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขตยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมิน โรงเรียน World Class Standard โรงเรียนมาตรฐานสากลในระดับ โอ เปก คิว เอ นะครับ แล้วก็ ในปีที่ผ่านมาผ่านการประเมิน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษานะครับ ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งว่าโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยนั้น เราได้ส่งเสริมการแข่งขัน เพื่อให้ นักเรียนนั้นได้ห่างจาก โควิด สิบเก้า นะครับ โดยเฉพาะการแข่งขันที่ น่าภาคภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือ เรา ทำการแข่งขัน นาฏมวยไทยในโครงการรักชาติรักมวยไทยนะครับ ได้รับรางวัล ชนะเลิศจนได้รับ ถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เฮ้ยเพื่อนๆ ตอนนี้นะเราอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อนๆพอจะมีวิธีการไหนที่จะทำให้เราสามารถห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ครอบครัวของเราสังคมของเราประเทศชาติของเราห่างไกลเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้บ้าง
ก็คงต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์พระราชาแล้วแหละ เพราะโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง เราต้องนำเรื่องศาสตร์พระราชามาใช้ ซึ่งเป็นหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ข้อไง
เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้ เราสามารถนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ได้ เช่น หลักการทรงงานการมีส่วนร่วมคือ การที่สังคมไทยและสังคมโลกมีส่วนร่วมในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วันของเรา
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เพราะฉะนั้น
เราต้องร่วมกันสวมหน้ากากอนามัย
สวมหน้ากากอนามัย
ครับ ในส่วนของคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ นอกจากจะมีการส่งเสริมเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจ การตระหนักรู้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แล้วเราก็ยังมีการจัดสรร ในเรื่องของแอลกอฮอล์บางส่วนมาให้ทางโรงเรียนนะครับ โดยของคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยเองเลยครับ มีการจัดสรรในเรื่องของแอลกอฮอล์เจล เครื่องยิงวัดอุณหภูมิอินฟราเรด ผ้าปิดจมูกนะครับ ในในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี้ยจะเป็นเรื่องอ่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันนะครับ มี มีความรับผิดชอบร่วมกัน แล้วก็มีความเข้าใจตรงกันว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องช่วยเหลือกัน ถ้าเราดูแลตัวเอง ให้มีสุขภาพดี ให้มีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็อยู่ในจุดที่ไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรค ก็จะเป็นการที่จะช่วยเหลือสังคมและก็อาเซียนของเรา